ສະບາຍດີເດີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ກໍມາໂຜ່ຢູ່ຂອນແກ່ນ ແລ້ວພື້ນມັນກໍເປັນປົກໆໆເນາະ. วันนี้มาโผล่อยู่ที่ขอนแก่นจ้า ກຳລັງຊິຍ່າງໄປຫາກິນອີ່ຫຍັງກັບນ້ອງໂມ. ມື້ນີ້ຕື່ນມາສອງຄົນ ສາຍນັ້ນຍັງບໍ່ລຸກກັນ ยังไม่มีวี่แวว ຕາກແດດໄດ້ດີເນາະ ຍາມຕອນເວັນນະ. ກຳລັງຊິຍ່າງໄປຫາກິນເຂົ້າ ຕື່ນແຕ່ເຊົ້າກັບນ້ອງໂມ. ທາງບ່າວຕຽງເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ຕື່ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງບິວຣີເພິ່ນ ມາໂຜ່ ໂຜ່ພຸ້ນ ໂຜ່ພີ້ ໃຫ້ກວ່າອັນ ອີ່ຫຍັງວະ เมื่อวานนี่อยู่พัทยา ມື້ນີ້ມາໂຜ່ຢູ່ຂອນແກ່ນ.
ໂຜ່ຢູ່ປະເທດລາວ.
ມື້ອື່ນໂຜ່ຢູ່ຂ້າມປະເທດເດ້. ນ້ອງໂມຊິພາໄປຫາກິນ <laughs> ໄປຫາກິນ <laughs> ນ້ອງໂມສະບາຍດີເດີ້. ຄົນຕື່ນແຕ່ເຊົ້າເດ້. <laughs> ພວກຈຸເພິ່ນຍັງບໍ່ຕື່ນ ຍັງບໍ່ຕື່ນດອກຊ່ຳນີ້. ຊິໄດ້ຢູ່ພຸ້ນກໍເອື້ອຍຕື່ນກ່ອນໝູ່ເດ້. ໄປຫາເລາະຫຼິ້ນກ່ອນ ຮ້ານນັ້ນເຮົາກິນໄດ້ເນາະ. ນ້ອງໂມຊິພາໄປກິນຫຍັງເນາະມື້ນີ້ ไปกินที่ไหน ຝັ່ງນັ້ນບໍ?
ເອົາໂຮງບານ
ຝັ່ງໂຮງບານພຸ້ນບໍ?
ພໍມີ
ສູນອາຫານ. ອໍ ບໍ ເຮົາກໍຍ່າງໄປເອງເດີ້ບັດນີ້. ມື້ນັ້ນກິນເຂົ້າຮ້ານນີ້ແລ້ວມື້ນະ ດຽວເບິ່ງຂ້າງນອກ ນຶກວ່າຮ້ານ <laughs> ຕຳບັກຫຸ່ງທຳມະດາ ເຂົ້າໄປໂລດ ບໍ່ກ້າໃຫ້ຈັກນັ່ງ. ตอนนี้เราก็กำลังเดิน กินอิ่มแล้วเราก็จะมานอน <laughs> ต้องเดินข้ามสะพานลอย ອອກກຳລັງກາຍກ່ອນເດີ້ <laughs> ຫຼັງຈາກບໍ່ໄດ້ອອກ ບໍ່ໄດ້ຍ່າງ ໃຫ້ນັກລົດຫຸ່ນຢ້ານເມື່ອຍກິນຫຼາຍກວ່າເກົ່າ.
ว้าว พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เมื่อยอยู่เด้ เอา ขอนแก่นเด้อเนาะ มื้อนี้ พ่อก็พ่ออยู่ขอนแก่น มื้อนี้อยู่ขอนแก่นทั้งวัน อยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์เนาะ โอ้ เป็นหอบอยู่เด้ ย่างขึ้นก็พอหอบอยู่เด้ ไม่ มาฮอดขอนแก่นเมื่อคืนนี่ตี 4 พ่อแม่พี่น้อง มาฮอดตี 4 ตอนนี้ 9 โมงแล้วเนาะ น้องโมก็สิพาฝากมากินข้าวอยู่ศูนย์อาหาร เราไปเบิ่งกันว่าสิมีหยังแหน่ ก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวนะ กินแล้วก็สิพากันย่างไปนอนแล้วบัด บ่มีหยังหลายดอก ตก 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 ทุกคนบ้านเฮาเด้อ
มาเพิ่นมาพ้อพวกเจ้าชวนอีก
เพิ่นออกมาจากโรงพยาบาลนั่นนี่เนาะ ฮ้อน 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 มื้อนั้นเฮาได้แต่ขี่รถอ้อมไปอ้อมมาอยู่แถวนี้ นี่คือโรงพยาบาลศรีนครินทร์ แบบมีสาดปูนั่งเนาะ มันเย็นเลย แต่ไม่มีคน โอ้ กว้างใหญ่มาก ตึกใด อ๋อ นี่บ่ ข้างในมันบ่ ไป เอาตามกันไปเลย <laughs> ฮ้อนเติบอยู่เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย่างมานี่ก็บ่ฮอด 10 นาทีเด้ บ่ฮอดได้ 10 นาที โอ้ โอ้ เนาะ อยากเข้าไปนั่งหั่นเด้ <laughs> เข้าไปนั่งหั่นเด้ แบบงามบ่เลย เข้าไปนั่งเย็นๆ น้ำหดจากๆ ลงมา <laughs> เป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดเลย บ่ฮอด 10 นาทีซ้ำ เฮาย่างมาจากที่หมองพัก พักข้างหน้าเลยเนาะ ไป ไปน้องโม เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังบ่เห็นกันแล่นรถแล้ว โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนบัดนี้ ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลาย ร้อนจริงๆ 7 นาทีแล้ว หลังจากที่ทำงานมา อันนั้นบอกบอลคนหลายๆ บอก โอ้ เขาข้างในบอก ก็จริงสาวทองก็ยังบ่ได้หิวบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าอยากเข้า อยากย่างมาแหละ อยู่ห้องก็ โอ้ ไกลเติบไป เวลาข่อยเพิ่นย่างกลับแล้วเพิ่นสิเมื่อย ตอนย่างมานี่บ่ปานใดดอก ขาย่างกลับ ป๊า ความมันแดดหลายเนาะ ต้นไม้จนตายเบิดนะ มันไหม้ได้ มันไหม้แล้วต้นไม้จนตายเบิดเลย โอ้ย ความมันแดด จักแดดแฮงส่ำใดต้นไม้ยังตายเบิดน่ะ ใส่เฮ้ย ไปทางใดเฮ้ย ผู้คนเคยไปแล้วเฮ้ย มีคนไป ตามน้องโมไปเลย
คุณยุวเรศ ดอนละครค่ะ คุณยุวเรศ ดอนละคร ที่บ้านที่สอง
เอ็ด โอ้ ไกลคือกันเด้อนี่ ไป น้องโมสิพาไปทางใดมาเนี่ย โอ้มีน้ำตกด้วย <laughs> มีน้ำตกด้วย อ๋อมาหอดแล้ว ป้าให้หนูตายเนาะนะ ลึงๆอยู่ มาถึงแล้วถึงแล้วจ้า อันนี้บะ แลกบัตร ก็เอาเงินเลยแลกก็ได้ ไปเงินเลยใส่แล้วก็ อ่ะ เอาเงินเลยแลกก็ได้ แลกมา เอาอยู่ใส่ละไป เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง ใจเย็นๆเอาไป500นี่แหละ ฮ้อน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  ร้อนร้อน ต้องแลกบัตรก่อน ไปทางไหน โอ้ ว่าเขาจะได้กินยัง ไปกัน เราจะกินอะไรกัน อันนี้กระเพาะปลา ข้าวขาหมู โอ้ แบบนี้ก็บ่ต้องไปหากินของยากแล้วเนาะ ถ้าจะกินข้าวหรือกินหยัง เออ ก๋วยเตี๋ยวดีกว่า อันนี้เป็น เอ้ย เอาแบบไหนวะต้มยำ อันนี้อะไรอันนี้น้ำตก เย็นตาโฟ เอาเย็นตาโฟค่ะ
เย็นตาโฟเส้นอะไรจ๊ะ
เส้นเล็ก
เส้นเล็ก
ค่ะ
เส้นหมี่ต้มยำใช่ไหม ยำหมูยำหมู
เส้นเล็กเราได้กินบ่อยอยู่ กินเย็นตาโฟ เย็นตาโฟ โอ้ ไม่เพิ่มค่ะ กลัวกินไม่หมด ยำก็ได้ ไม่เพิ่ม แต่ไม่เพิ่มอีกอ่ะ ได้แล้ว ได้ เอาน้องเลย เย็นตาโฟมาแล้ว ใส่บวง โอ้ยดูนี่ ลวกน้ำร้อนก่อน อุ้ยตาย เย็นตาโฟ นี่มันก็อร่อยแล้วนะเนี่ย คนมากินสด น้ำตาล พริกป่น น้ำปลา ไม่ใส่ด้วยนะ ฮะ จ้ะ ไปเลย ต้มยำต้มยำ ว้าว แบบนี้ น้องนั่งไหน น้องเขาไปนั่งไหน ไปกันเลย เออน้องโมจะพาไปนั่งเสียเด้ไป <laughs> ก็จะไปนั่งไกลเลยเนาะแบบนี้ มันมีที่ไปนั่งไกลขนาดนี้พ่อนี่เนาะ <laughs> เราสิพาไปนั่งใส่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นที่ส่วนตัวเหรอ นั่งที่ส่วนตัวเหรอ ว้าเย็นสบายสบายเนาะมานั่งนี่ น้องโมเฮาบ่ไปเอาน้ำบ่
เดี๋ยวเขาไปเอาก็ได้
อ่ะบัดนี่
บ่มีอยู่ เอาน้ำนะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
เพราะว่าบ่อยากกิน <coughs> น้ำหวานหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ๋ออันนี้สิเป็นเส้นหมี่ค่ะต้มยำ ของสาวทองเป็นเย็นตาโฟเนาะ ฮะ โอ้ นั่งแบบสบายๆเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เราก็จะมากินข้าวกับน้องโม กินก๋วยเตี๋ยวก่อน สบายดีอีกรอบเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันก็ย่างมากับน้องโม ย่างมากินข้าว ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ แตกละ ชามละ60 บาท ส่วนตัวค่ะก็เลย โอ้ก็เย็นใจ หาน้ำก่อน มันบ่อึดหม่องนั่งเนาะ
แม่
นั่งหาแบบเสียงดังแซวแซวได้บ่ มันต้องไปหากินเนี่ย เนาะ
เรามากินมื้อนะ
ตามไป
แต่ว่ามันมีทุกอย่างเลย
อย่างเราอยากกินหยังก็ได้
อืม
อืม แซ่บ ยังบ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ กินแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือตั้งแต่มื้อนั้น
อืมกินแทบทุกมื้อ
เจ้าก็มักเส้นเนาะ
แม่น
ถ้าอยู่นำกันก็สิกินแต่เส้น
อืม
บ่มักคือกัน
โอเค กินทุกมื้อเนาะ
อืม มักคือกันเส้น
อืม
เขาใส่ถุงก็ได้เนาะ
ได้
เดี๋ยวเธอทานสบาย อืม
อยากกินห่อมันเทือน
ฮ้อนๆก็ คนเหือหลายแล้ว เขากินแล้วเขาก็ยกถ้วยแล้วใช่ไหม
แม่น
อืม ช่วงนี้ ทุกคนยังบ่มีผู้ตื่นจักคน
อืม
วานนี้คือ ไปนั่งเล่นทะเลนั่งริมทะเลจนเที่ยง แซ่บ บ่ต้องปรุงหยังหลาย ของเรากินนะเราอยากกินแบบนี้มากกว่า
อืม
แบบว่า เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงเพิ่นก็ แบบนั้น เป็นกับข้าวแบบ เดี๋ยวกินแล้วโทรถามแล้วมี เขาเคยกินถ้วยแล้วเขาบ่อยากเลย อยู่เฮือนกะเที่ยงเพิ่นได้เอ่ยกิน มันเพิ่นมีหมู่มากิน พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ขอตัวกินก่อนเด้อเนาะ กินคำใหญ่บ่ได้อายเพิ่น <laughs> คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเนาะ มื้อนี้ยังอยู่ขอนแก่นเด้อเนาะ ผู้ใดสิมาหาก็มาได้มื้อนี้ <laughs> ไปแล้ว สบายดีน้องโม โดย